ไอ้เจ้าฟักทองวันนี้เราควรทำอะไรดีเนี่ย ฉันก็ไม่รู้อ่ะ วันนี้ฉันไม่รู้นะว่าฉันพาพวกนายไปที่ไหนแต่คนเล่นบอกว่าจะมีของอย่างนึงมาส่งอ่ะ คือเขาให้เรามาเปิดดู เดี๋ยวมันใกล้มาแหละ อ๋อหมายถึงกล่องที่อยู่ด้านหลังนายใช่ไหม ไหน อ๋อจริงด้วย โอเคเอามาเปิดแล้วโอ้ยกล่องนี้มันหนักเป็นบ้าเลย เขาเขียนว่ากล่องครัวราชมาร์ท โอเค เราจะมาลองเปิดกล่องนี้ดูแล้วกัน มันมีอะไร ฉันก็อยากรู้เฮ้ยฉันขอเปิดนะ เอ้ยโอเคก็ได้ มาเปิดดู มีแตงโม ข้างในเนี่ย นั่นแตงโมอะไรเนี่ย อ๋อ นะไม่เห็นป้ายเตือนอะไรหน่อย ว่ามันคือแตงโมระเบิด เนี่ยแตงโมระเบิดอ๋อแค่ที่คิดอยู่ ตัวฉันถึงแตก อู้ โอเค เดี๋ยวฉันขอลองเปิดดูหน่อยสิ มันมีอะไรบ้าง อมองอัส เฮ้ฉันคือฆาตกรโอ้ยออกไปออกไป เฮ้ฉันกลับมาแล้ว ด้วยสิว่าฉันจะเจออะไรบ้าง ทีวีเก่าๆนึงโอ้ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อันต่อไป อันต่อไปว้าว นั่นปอดคนมีหมวกด้วยออกไป เอาออกไปวะ เดี๋ยวเพื่อนนี่มันปอดปลอมเข้าใจไหม มันคือปอดของเล่นเอ้าจริงเหรอ เอ๊ะไม่มีเลือดจริงด้วย โอเคอันต่อไปจะมีอะไร ดาบ หยิบไม่ได้แต่แทงนายได้แล้ว เอานายอย่าแทงฉันแบบนี้นะโอเค อันต่อไป เดี๋ยวจะคิดอีกนานเนี่ย เปิดแล้ว อ้าวนี่อะไรเนี่ย ป้ายคำเตือนเขียนว่า อย่ากดปุ่มสีแดงนี่ นั่นไงใครสน แต่มันดูคุ้นๆนะ โอเคฉันกดปุ่มแดงแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวทำไมเหมือนมีเวลาถอยหลัง นั่นระเบิดซีโฟนี่ห เอ้ยเอ็งรู้ไหมถ้าเกิดเอ็งกดปุ่มสีแดงมันนับเวลาถึงศูนย์อ่ะเราจะเกิดกลายเป็นโกโก้ครันช์ทันทีเราจะตกไปที่ทุ่งข้าวสาลีแล้วก็โดนบดขยี้แล้วก็ตกลงไปให้คนขอทานกินเข้าใจไหม ฉันพูดจนตัวฉันหักเลยอ่ะ น่าจะยังไม่ระเบิด ข้าวสาลีไง อ๋อโอ้ฉันเหมือนว่าจะ ฉลากผิดแฮะเขาบอกว่าทุ่ง สวนผักอะไรพวกนี้ แต่เขาบอกว่าเรื่องบทเราเป็นเรื่องจริง โอ้ไม่ไม่ไม่ว้า เมื่อไหร่จะทำงานก็ได้เงินสักทีนะทำงานมา100 กว่าปีแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เงินอีก ว้า โอ้นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โกโก้ครันช์ ว้าว ของจากพระเจ้าขอบคุณมากเลย เจ้าแตงโมเอ็งไม่ฟังฉันเองนะ โอเคฉันขอโทษ